นี่แอร์ตอน สาม สามารถปรับระดับแอร์ได้ตามใจชอบ ทุกอย่าง control ได้จากตรงนี้เท่านั้นลูกค้าเก่ายังมีคอมเมนต์เข้ามาเลยว่าใช้ดีจริงๆเลยเก่าซื้อไปบอกว่าใช้ดีมากๆครับผมนะ แต่นี่เข้ามาอีกหนึ่งลำแล้วกับ Chevrolet Captiva หน้าใหม่ปี สองพันยี่สิบ ตัวขับ สี่ ไมล์แท้ๆแค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นครับลูกค้าสวยไม่แพ้กันเลยโอเคมาดูกันดีกว่าครับคันนี้กล้องรอบคันเรียบร้อยนะครับผมนะย้ำว่ารอบคันเป็น bird eye view เนาะแม็กอัลลอยครับผมนะยางก็ปีใหม่ๆตรงปีเลยเนาะนี่กระจกไฟเลี้ยวมุมข้างก็มีมาให้ครบนะประตูคู่หน้าซ้ายขวา keyless ทั้งคู่นะครับและบอกเลยว่าคันนี้เครื่องพันห้าก็จริงแต่ใหญ่มากถ้าถ้าเทียบเทียบแล้วอะจอดคู่กับคุกกี้นะพอๆกันเลยเผลอๆใหญ่กว่าด้วยโอเคข้างหลังนี่เซ็นเซอร์มาสี่จุดพร้อมแล้วก็กล้องมองหลังนั่นเองนะครับผมเปิดขึ้นมาก็นี่อย่างที่บอกครับ Captiva จุของได้เยอะครับจุของได้เยอะเหรอแค่นี้เหรอไม่ใช่ครับลูกค้าเบาะตอนสามพับลงไปได้ครับนี่พับเรียบด้วยนะพับไม่พอนะครับพับได้อีก หกสิบ สี่สิบ ตอน สอง และคันนี้ข้อดีของเขาคืออะไรรู้ไหมเบาะตอนสามเนี่ยมีแอร์แยกซ้ายขวาด้วยนี่แอร์ตอนสามสามารถปรับระดับแอร์ได้ตามใจชอบภายนอกประมาณนี้ครับผมให้ดูเป็นน้ำจิ้มเราไปดูภายในดีกว่าเนื้อออปชั่นในส่วนของห้องคนขับนะครับขึ้นมาขอกดสตาร์ทก่อนเหยียบเบรกนะกดสตาร์ทได้เลยพวงมาลัยเขาก็เป็น multifunction เรียบร้อยครับผมนะแล้วก็มี cruise control จะอยู่ด้านซ้ายคันนี้สังเกตได้เลยว่าจอเขาจะใหญ่มากนะทุกอย่างจะ control ได้จากตรงนี้เลยไม่ว่าจะเป็นแอร์กล้องเบาะทุกอย่าง control ได้จากตรงนี้เท่านั้นนะและที่อย่างหนึ่งที่ผมชอบเลยคือลมยางเพราะว่าเราอ่ะไม่รู้หรอกว่าลมยางเราอ่อนหรือว่าอะไรข้างไหนนี่กดเช็คได้เลยครับกดจิ้มเข้าไปมันจะบอกทุกเรื่องเขาอ่ะยางซ้ายยางขวาทุกอย่างกี่ปอนด์กี่ปอนด์นะย้ำว่าตรงเลยนะของจริงเลยบอกเลยว่า Captiva ตัวนี้ใครใช้อยู่นะเขาไม่ค่อยปล่อยกันหรอกอันนี้เพิ่งจะคันที่สองเองที่เข้ามานะคันแรกปล่อยไปลูกค้าเก่ายังมีคอมเมนต์เข้ามาเลยว่าใช้ดีจริงๆเลยนะครับผมนี่ก็ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับแต่คันนี้บอกเลยว่ามาอีกหนึ่งลำแล้วโอเคข้างบนต่อครับผมนะคันนี้ก็มีซันรูฟด้วยนะครับเปิดนี่เปิดตอนแรกจะเป็นเอ่อราคาแก้ว panoramic เปิดตอนที่สองก็จะเป็นซันรูฟโอเคมากันต่อครับผมในส่วนข้างหน้าก็จะเป็น two-tone นะครับนะแอร์แบ็กตัดลงมาก็เป็น soft touch นิ่มๆเนาะแล้วก็ช่องเก็บของก็ลึกอยู่พอสมควรแล้วก็มี eco mode ให้เล่นนะเกียร์ออโต้ออโต้แล้วก็มีกล้องมองหลังเทปซ้ายขวาเลยนะส่วนลำโพงคันนี้บอกเลยว่าเครื่องเสียงเขาอะเสียงใสมากเพราะว่าเป็นลำโพงของ Infinity ส่วนเบาะซ้ายขวาครับผมนะเป็นเบาะหนังทรงเหมือนคล้ายๆ gaming เลยสังเกตไหมเบาะใหญ่ครับผมนะนั่งสบายและที่สำคัญแต่ฝั่งคนขับเนี่ยอ่าเป็นเบาะไฟฟ้านะนี่โอเคประมาณนี้ครับออปชั่นทุกอย่างใช้งานได้ไม่มีอันไหนชำรุดแต่อย่างใดเลยเนาะเราไปดูข้างหลังกันดีกว่าว่าจะสวยงามหรือเปล่ามาในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูผมสูงเมตรเจ็ดสามนะครับผมนะหนัก หกสิบแปด ก็จะประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็น legroom หรือ headroom เหลือๆเลยและข้างหลังนี้ไม่ต้องกลัวร้อนครับผมเพราะว่าแอร์เนี่ยแยกซ้ายขวาปรับแรงลมได้ตามปกติและข้างล่างเนี่ยก็มีช่อง ยู เอส บี ไว้ให้ก็คือเอาไว้ชาร์จแบตนั่นเองนะและข้างหลังก็จะมี ISOFIX หรือคาร์ซีทมาให้ด้วยนะใครที่มีลูกเด็กเล็กแดงก็ติดตั้งคาร์ซีทไปได้นะเดินทางไกลก็สะดวกสบายด้วยไม่โดนตำรวจจับนะครับผมย้ำอีกทีครับผมค่ะใครสนใจคันนี้หรือฟังราคาไม่ทันคันนี้คือ Chevrolet Captiva ปี สองพันยี่สิบ ตัวขับ สี่ นะครับผมนะเป็น All Wheel Drive ไมล์ได้แค่ เจ็ดหมื่น โลผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทราคาตัวเป็นแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับผมนะถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วแบบว่าคุณยังไม่มั่นใจนะครับผมนะครับมาดูคันจริงได้เลยนะครับผมที่ดรีมคาร์ครับผมว่าเพราะว่ารถที่ดีคือรถที่ดีนั่นเองไงชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยหรือสงสัยก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมเดี๋ยวจะตอบให้ทุกคำถามเลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ